หลังจากที่เราได้ถวายพระไตรปิฎกและพระพุทธรูปที่วัดขุนสมุทรจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ คณะของเราก็กำลังจะเดินไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพื่อชมพิพิธภัณฑ์และเที่ยวชมโรงเรียนกันค่ะ
มาถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยจานเด้อสิ
ย่านสะพานอยู่
ค่ะและหลังจากที่เรานะคะได้เยี่ยมชมโรงเรียนบ้านขุนสมุทรจีนนะคะ เราก็ได้เดินลัดเลาะมาตามทางของหมู่บ้านขุนสมุทรจีนนะคะ จนมาถึงพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยมีของมีค่าสะสมไว้มากมายนะคะ อาทิเช่น ถ้วยชาม เครื่องไหหรือว่าเหรียญสิ่งของมีค่าต่างๆนะคะ ของชนชาวจีน และพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็ได้เป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่ได้เข้าร่วมในงานเทศกาลพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะ